เอา
เอา
ยังไงฮะเนี่ย
จานต่อดีนะฮะกรรมการ อ๋อเอาทีมสีน้ำเงินได้อ๋อทีมสีแดงได้ไปคะแนนแรกครับ โอเคตอนนี้สีแดงนะครับทีมตบซ่าได้หนึ่งคะแนนนะจ๊ะ
รับลูกด้วยนะฮะคุณต้องรับลูกนะพี่มีน
ไอ้ไหนว่าเราถนัดบล็อกไง
เปลี่ยนตัวเลยไหมเปลี่ยนตัวเลยไหม
เฮ้ยแต่ว่าของจริงมันไม่ได้ง่ายนะจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ เปลี่ยนตัวไม่ได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นเปลี่ยนตัวผู้เสิร์ฟ
เอาละครับตอนนี้ทีมตบซ่าคะแนนไหลไปสามคะแนนแล้วนะครับผม
ครับ
พี่ปูอย่าจี้เจแปนพี่ปูอย่าจี้เจแปนสิครับ
พี่ปูมองไว้มองมือหน่อยฮะ
เอาแล้วตบซ่าได้อีกหนึ่งคะแนนแล้วตอนนี้
จะปรับแผนไหมจะเปลี่ยนคนไหมฮะ
เดี๋ยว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 ลงไปนั่งเลยเหรอ อ๋อไม่ได้ผมไม่ได้เล่นหรอกเนาะ จูเนียร์ลงไปนั่งเลยนะครับตอนนี้ มา เฮ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอดมากนะเมน เมนสุดยอดขอเสียงให้มีนหน่อยเลย เอาละครับลูกนี้เจแปนเป็นคนเสิร์ฟนะครับ
เออ
สุดยอดเจแปนสวัสดีสวัสดี
สกอร์นี้นะฮะ
สี่ต่อสอง
อยากเปลี่ยนตัวเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะฮะ
ไอ้
เอาแล้วเอาแล้วพี่ปู
สวยเจแปนครับเจแปนสวย
เริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มเข้าที่
ลูกไปลูกลูกเอาแล้วเสิร์ฟเอสตามแล้ว
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวได้เลยเปลี่ยนตัวได้เลย
พี่พี่เปลี่ยนเลย ตอนนี้จูเนียร์พักจูเนียร์พักเหมือนกัน
ใจเย็นๆใจเย็น
เอาแล้ว
เออ เอ้ย เจแปนสวยเจแปนสวยมาก ขอเสียงให้เจแปนหน่อยเลย
เขามาแล้วเจแปนเขามาแล้ว สี่เท่าแล้วตอนนี้
ตอนนี้สี่สี่แล้วครับ
เอ้ย
รับสวยมาก ตุ้ยสุดยอด แทนจิตให้ตุ้ยเลยครับ
แดงได้
ได้ได้ได้
แดง แดงนำห้าต่อสี่แล้วฮะ
สุดยอด
นิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไร
ถ้าทีมไหนเหนื่อยเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลานะครับ
จูเนียร์กับพี่กิฟช่วยพากย์หน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตบเลยตบเลยตบเลย
เลย
พี่กิฟพากย์เหมือนนักกีฬาเลยได้ไหมฮะ
อะไรนะคะ
พากย์แบบเหมือนเกมจริงเลยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ขอสับเทคนิคสับเทคนิคพี่
ฝั่งสีแดงกำลังจะเสิร์ฟนะคะ
แอสตันเสิร์ฟแล้วครับ
เสิร์ฟไปที่มีนแล้วตั้ง
เดี๋ยวเขาใช้มือเล่นหรือเปล่า
ครับทุกอย่างในร่างกายได้หมด
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ หมดเลย
จริงๆได้หมดจริงๆได้หมดตอนนี้พี่ปูออกมาแล้วครับ
พี่ปูพักฮะพี่ปูพักพี่ปูช่วยพากย์กับพี่กิฟได้เลยฮะ
ตอนนี้จูเนียร์ลงไปแล้วครับ
มาแล้วค่ะ ฝั่งสีแดงเสิร์ฟ
แอสตันเสิร์ฟฮะ
เสิร์ฟสวยนะลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับตอนนี้ตบซ่านำไปแปดต่อสี่นะครับ
เอาหมดแรงแอสตันหมดแรงฮะตอนนี้ตบซ่าเรานำไปแปดต่อห้านะครับ
ผ่านไปจะครึ่งทางนะจ๊ะ
เสิร์ฟไป ข้ามไปแล้วเซตมาแก้ข้ามมาก่อนเจแปนข้ามไปข้ามมาก่อน
ออกครับออกลูกนี้ออก
โอเค น้องตุ้ยเสิร์ฟต่อนะคะน้องตุ้ยเสิร์ฟต่อตุ้ยเสิร์ฟข้ามไปแล้ว
เสิร์ฟสวยมาก
ยังยังอยู่ค่ะแก้ข้ามไปก่อน
สวย
ตุ้ยตั้งข้างหลังมีนตั้งไปเจแปนรับ
โอ้โหสุดยอด
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ข้ามไปแล้ว
ตอนนี้นักกีฬาตัวจริงอยู่นอกสนามหมดนะครับ
ฝั่งสีแดงนะคะฝั่งสีแดงเสิร์ฟต่อนะคะอ่าดูนะว่าจะเล็งมาที่ใครนะคะเสิร์ฟไปแล้วปุ้ยรับคนแรกน้องมีนตั้งกลับข้ามมาเซตข้ามมาเบาๆเจแปน
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เอาจริงเล่นเก่งทุกคนนะเนี่ย
คนเดียวเลย
จริงๆใช้ได้นะ
คนเดียวเลยไม่ใช่ทำคะแนนนะ
ครับ
เสียแล้วครับเสียครับแต่เขามีลูกดีนะเขามีลูกดีอยู่
เสียคะแนน เสิร์ฟข้ามมาแล้วค่ะเจแปนรับ
ยังไง
สนามสนาม
ยังไง
เอ่อของกรรมการย้ายสนามให้เจแปนหน่อยได้ไหมคะ
สนามมันแคบไปเหรอฮะสับได้สับเจแปนขอสับหน่อยเจแปนขอสับหน่อย
เจแปนมาพากเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
พี่ปูช่วยได้นะฮะ
มาครับ
เอาละตอนนี้ฝ่ายแดงเสิร์ฟมาเสิร์ฟสวยดีไหมเฮ้ยไปพี่โป้
โอ้โหกระโดดเร็วไปนิดนึง
อ่า
โอ้โห ตุ้ยเสิร์ฟครับตุ้ยเสิร์ฟ
ตอนนี้
ตุ้ยครับเสิร์ฟครับ
ตุ้ยเสิร์ฟโอ้โห
ตี โอ้โหดีมาก
ระวังระวัง
น้ำเงินได้คะแนนครับ
ตอนนี้เหลืออีก สี่นาทีครับเซตแรก
น้ำเงินได้คะแนนฮะน้ำเงินเสิร์ฟนะฮะ เสิร์ฟเอสเสิร์ฟเอ็กมา
ตอนนี้ สิบเอ็ดต่อแปดนะจ๊ะ
อุ้ยต้องใช้พี่ปูฮะ อ้าว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ยังไงฮะยังไงฮะ
ยังไม่พร้อมนักกีฬาไม่พร้อมซ้อมใหม่ครับ
ต้องรอต้องรอกรรมการก่อนนะครับรอกรรมการก่อน
ครับผม
ตุ้ยเสิร์ฟนะฮะทำให้ตบซ่าต้องส่งพี่ปูลงเลย
ครับ นี่
ดี
อ้าว
เฮ้ยเขาเริ่มเล่นกันแบบ
ระวังระวังมีไปนี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ถือว่าทุกคนตั้งใจมากนะ สิบสองต่อแปดนะครับตอนนี้
พี่ปูเสิร์ฟนะฮะ ระวังไว้ มีดี
สวย
โอ้ย
โต้ยแล้ว
ป๊อก
ออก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 ลูกนี้ออกครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เริ่มเอาจริงฮะตอนนี้เครื่องเริ่มติดกันแล้วพี่ปูเสิร์ฟมาเสิร์ฟหลังพี่กิ๊ฟบล็อกมามินตุ้ยโอ้โห นิดเดียว กะตบยัดนะฮะตบยัดเลย
ตบแบบกดกดตบแบบกดกด
แม่ นิดเดียวฮะตอนนี้เครื่องเริ่มติดครับ
และกติกาเซอร์ไพรส์พิเศษฮะตอนนี้ต้องลงแล้วครับสนามทั้งสี่คนเลย
สี่คน
เอาเชิญครับลงสนามนะครับสี่คนเลยสี่คนเลย เอาไปตอนนี้ นักกีฬาครบสี่คนนะทั้งสองทีม
กติกาพิเศษจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับผม ระวังระวังระวัง เหลือเวลาสองนาทีครึ่งนะทุกคนสองนาทีครึ่งนะ
อ่าสนุกนะว่าไม่ได้นะฮะ
เวลาครับเมื่อกี้ออกมาก่อนฮะ ตบซ่านำอยู่สิบเจ็ดต่อแปดนะครับ
ยังไงเจแปนเออ
เอ้ยไม่ยอมอ่ะ เอาอีก เออ เหนียวเหนียวเอา เอาจริงเอาจริง ตอนนี้ทางคุณสมพรทางนายกสมาคมไม่ได้ดูนักกีฬาอยู่นะครับ
นายกถูกใจนายก
นายก ถูกใจมากถูกใจนายกสมาคมนะลูกนี้ เอา
ลังเลนิดนึงนะฮะ
เอาละครับเหลือช่วงท้ายเซตแรกแล้วนะครับผม
เออ จูเนียร์แล้วส่งให้พี่ปู เจแปน
เอาแล้วพี่ปูเอาจริงแล้ว
เจแปน
เอาละทุกคนตอนนี้เข้าสู่หนึ่งนาทีสุดท้าย
โห คะแนนนำไม่เยอะฮะสิบเก้าต่อเก้าเท่านั้นเอง
ตามได้อยู่ตามได้อยู่
สุดเกรงใจครับ
พื้นที่เกรงใจฮะไม่มีใครเข้าครับเมื่อกี้ ไม่เป็นไรตอนนี้ยี่สิบเก้านะครับผม
จูเนียร์เสิร์ฟแล้วนะครับ
เออเสิร์ฟดีด้วย โอ้ย
เอา พักได้หนึ่งเมตรพักได้หนึ่งเมตร ก็ยังทำได้
ยี่สิบสามสิบ
สามสิบวินาทีสุดท้าย
ครับผม ไป อ่าติดเน็ตครับผม ทุกคนตอนนี้เราจะเข้าสู่สิบวินาทีสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้วครับ สิบ
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา